ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการบ้าน วิชา การออกแบบเครื่องจักรกลนะครับ โดยที่อาจารย์กำหนดให้หัวข้อมา 3.1 โดยที่มีรูปประกอบดังนี้ นะครับ อันดับแรกก็ต้องอ่านโจทย์ว่าชิ้นงานดังรูป กำหนดเหล็ก ให้เรา อะไร แล้วก็แรงดึงเท่าไหร่ ค่า H เท่าไหร่ ซึ่งเขากำหนดมาแล้ว ทีนี้เรามาดูรูปเลยฮะ แล้วก็ เขาต้องการหา 3 หัวข้อกอไก่ขอไข่คอควาย ข้อ 1 ข้อกอไก่เขากำหนดให้ว่าให้เรา หาแรงทำซ้ำทิศทางเดียว ความต้านแรงดึงค่าเป็นหลัก ขอไข่เช่นเดียวข้อกอไก่ แต่ให้ถือความต้านแรงดึงหลัก ให้แรงดึงเป็นหลักนะครับ แล้วคอควาย เขาให้หาแรงกระทำซ้ำโดยเปลี่ยนจากค่า 0 ถึง 30 กิโลนิวตัน และใช้แรงดึงค่าเป็นหลัก เราลงมาดูโจทย์ฮะ นี่นะฮะเขาให้มา เราก็ลงมือทำนะครับ อันดับแรกเลย เราต้องการหา strength U คือ strength ที่จุดสุดท้ายคือจุดสูงสุดก่อน จุดสูงสุดครับที่รับแรงที่สามารถรับแรงได้ สูงสุด คือ strength U เราก็หา strength U จากวัสดุ เหล็กกล้านะฮะ คือ strength U เขาให้กำหนดให้มาครั้งแรก ให้วัสดุมา AISI C 1020 ซึ่ง วัสดุนี่คือเรากำหนดเขากำหนดมาให้ในตาราง เราก็สามารถเปิดมาดูในตารางได้ ว่าเขาให้มาเท่าไหร่นะฮะเราก็เปิดดูตารางที่ strength นี้นะครับ C 1020 strength Y strength U เขาให้มาที่75 strength Y 48 นะครับ นี้เราก็มา แทนค่าวิธีทำ strength U ที่75 KSI กีดนั่นแหละครับ แล้วก็ แปลงแล้วก็75 คูณ 6.891 ส่วน 1 ทีนี้เราแปลงหน่วยเป็น นิวตันต่อมิลลิเมตรกำลังสองเลยนะฮะ ที่เราส่วนหนึ่งนี้เปลี่ยนแปลงจากกีดนะครับ เราก็จะได้517 กิโลนิวตันนะฮะกำลังสองเอ้ยกิโลนิวตันเมตรกำลังสองนะครับ ต่อไปเราหา strength Y strength Y เขากำหนดให้ที่ 48 ในตารางเมื่อกี้นะ 48 กิกแล้วก็มาแปลงเป็นนิวตัน มิลลิเมตรกำลังสองโดยที่ 48 คูณ 6.895 หาร 1 นะฮะเราก็ได้ 331 นิวตันมิลลิเมตรกำลังสองนะฮะนี่คือเราแปลงหน่วยจากกิตเป็นนิวตันเมตรกำลังสองเลย คือง่ายๆแบบเราตัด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 เลยฮะ1กิตเท่ากับ 6.895 นิวตันมิลลิเมตรกำลังสอง โอเคนะครับ ต่อไปเราหา strength y strength y โดยที่ strength y เราหา strength y ไว้แล้วที่ 33 1 นะ เราหาที่กอไก่กอไก่เขาให้หา ให้เราหาแรงดึงกระทำซ้ำนะฮะ และความต้านทานแรงดึงข้างเป็นหลัก strength y นี้โดยที่เขาให้ ny เท่ากับ 3 เราก็แทนค่านะฮะ ny เท่ากับ 3 แล้วก็ gtd แล้วก็เอา 331 หาร 1 ส่วน 3 เราจะได้ 110.33 นะฮะ อันนี้คือ การหาความเค้นสำหรับแรงดึงนะครับ ความเค้นออกแบบสำหรับแรงดึง ต่อแล้ว จากนั้น จากตรงนั้นปุ๊บเราก็จะมา แทนสูตรในสมการคือ gt เท่ากับ f ส่วน a เท่ากับ f b h เท่ากับ f ส่วน b คูณ 1.5 d หนึ่งเราอยากทราบว่า 1.5 มาจากไหน คือโจทย์เขากำหนดมาให้ว่า h เราเท่ากับ 1.5 นะฮะ ในโจทย์เขากำหนดมาให้ h เท่ากับ 1.5 ทีนี้เราก็แทนค่าลงไป เราก็แทนค่า gt เราได้เท่าไหร่ gt เราก็แทนค่าลงไป จากแทนค่า gt จากกอไก่นะฮะจากที่เราหารได้ เราแทนค่าลงไป 110.33 นิวตันมิลลิเมตรกำลังสอง หาเท่ากับ 30 กิโลนิวตัน ซึ่งเราแปลงเป็นนิวตัน นะครับ แล้วก็ หา 1.5 b กำลังสอง ทีนี้ เราอยากทราบว่าเราอยากได้ b เราก็แทนค่า ไอไม่ใช่ดิ เราก็ย้ายข้าง b มา แล้วก็ติด square root ย้าย ไอ้110.33 ลงมาคูณ 1.5 แล้วก็ติด square root เราก็จะได้13.46 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็และ h เราก็จับคูณด้วย h นะครับ h เขาให้มา 1.5 ค่า b ที่เราคูณได้ก็ 13.46 เราก็ได้ 20 20.19 มิลลิเมตรนะครับ จากที่กอไก่นะกอไก่เขาให้หาแรงกระทำซ้ำและความต้านและแรงดึงค่าเป็นหลักนะครับ ต่อไปขอไข่ ขอไข่เขาให้หาเช่นเดียวกับกอไก่นะครับ แต่ให้ถือความต้านแรงดึงเป็นหลัก strength U strength U เราหาได้จากอันแรกที่เราหาที่เราแทนค่าได้ 517 นิวตันมิลลิเมตรขอไข่ โดยที่เขากำหนดให้ NU สูงสุดเท่ากับ 6 นะครับ แล้วก็เราก็แทนค่าเลยเหมือนเดิม 517 GTB 517 หาร 6 นิวตันมิลลิเมตร นิวตันมิลลิเมตรกำลังสองเราก็จะได้ออกมากดเครื่องเลขเราก็ได้ออกมา 86.16 นิวตันมิลลิเมตรกำลังสอง ทีนี้ จากสมการ GT เท่ากับ F แรง F คือแรง เท่ากับ 1.5 คูณ B กำลังสอง เราก็แทนค่า GT เราได้เท่าไหร่ขอไข่ เราได้ 86.16 ใช่ไหมปึ๊บ เราก็เท่ากับ 30 กิโลนิวตัน ซึ่งเราแปลงเป็นนิวตันมันได้ 30,000 ใช่ปะแล้วก็หาร 1.5 คูณ b กำลังสอง เราย้าย b มาติด square root นะเราต้องติด square root นะ เราถึงจะได้ 15.24 มิลลิเมตร และนี่เราย้าย b มา เราย้าย8 86.16 ลงมาคูณ 1.5 แต่ต้องติด square root เราจะได้ 15.24 มิลลิเมตร และ h เท่ากับ 15 จุด เอ้ยไม่ใช่ดีแล้ว h เราต้องคูณกับ b เราก็จะได้ h เราได้ h เขากำหนดมาให้ 10 1.5 คูณ b เราได้ 15.24 มิลลิเมตร และนี่คือกดเครื่องเลขออกมาก็จะได้ 22.86 มิลลิเมตรนะ ต่อไปการที่กำหนดมาให้อาจารย์อยากทราบว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนวัสดุเป็น AISI C 1118 มันจะได้ค่าเท่าไหร่ เราไปดูกัน โดยที่วัสดุ AISI 11 C 118 เท่าไหร่ เราก็เปิดมาดูในตาราง เราก็เปิดมา เราก็มาดูว่า strength Y strength U เราเท่าไหร่นะฮะอันนี้ strength U เราที่ 113 strength Y ที่ 77 นะครับ เราก็แทนค่าเลยจาก strength y strength y เราที่ 77 กิส KSI คูณ 6.895 หาร 1 หาร 1 นี่คือแปลงหน่วยแล้วนะ หาร 1 นี่คือ 1 กรีดเท่ากับ 6.895 เราก็แทนนะกดเครื่องเลขออกมาได้ 530.92 นิวตันมิลลิเมตรกำลังสอง ก็ strength U ก็เหมือนเดิมที่เราเปิดมาในตาราง 113 KSI คูณ 6.895 หาร 1 เราก็จะได้ 779.14 นิวตันมิลลิเมตรกำลังสอง ต่อมา จากที่คอควายขอให้หา แรงทำซ้ำทิศทางเดียว และ ทำตามทิศทางเดียว ฉะนั้นความเค้นออกแบบคือ เรามาดูความเค้นออกแบบ ความเค้นออกแบบคือ ค่า เนี่ยค่า strength y strength y ที่วัสดุเรา AISI C1168 1118 ก็แทนค่านะฮะ ก็ค่าที่เราหาได้ก็ 530.92 หาร 3 3 นี่คือ ny นะ ใช่ ny ในตาราง มันจะมีตารางบอก ny ที่ 3 นิวตันมิลลิเมตรกำลังสองเท่ากับ 30,000 คือ 30 กิโลนิวตัน 30,000 นะฮะ แปลงเป็นนิวตัน แล้วก็หาร 1.5 b กำลังสอง แล้วก็ย้าย b มาติด square root เราก็ได้ 10.63 มิลลิเมตร และ h เท่ากับ แล้วก็ h คูณ b เหมือนเดิม h เท่ากับ 1.5 คูณ 10.63 เราก็ได้ 15.95 มิลลิเมตรนะครับ ขอบคุณครับ